สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากที่รู้จักเครื่องมือต่างๆ ในการสร้างหรือพัฒนา E-Book แล้ว ในบทนี้จะกล่าวถึงการสร้าง E-Book ซึ่งโดยปกติแล้ว การสร้าง E-Book จากโปรแกรม Flip Album หกจุดศูนย์ Pro สามารถสร้างได้ สอง วิธี คือวิธีการสร้างหนังสือจากโปรแกรม Flip Album หกจุดศูนย์ โดยตรง และการสร้าง E-Book จากเอกสารที่มีอยู่แล้ว เช่น เป็นเอกสารที่จัดพิมพ์ด้วย Word หรือโปรแกรมอื่นๆ แล้ว Insert ข้อมูลที่ได้จัดเตรียมไว้แล้วใส่ใน Flip Album หกจุดศูนย์ Pro นะครับ ก่อนการสร้าง E-Book นั้น เราจะต้องมีการเตรียมความพร้อมในทุกๆด้าน เพื่อให้สามารถดำเนินการสร้าง E-Book ได้ตามที่กำหนด ซึ่งสิ่งที่จะต้องเตรียมความพร้อมก่อนสร้างได้แก่ เนื้อหาสาระหรือรูปภาพที่ต้องการสร้าง E-Book โดยการเตรียมเป็นไฟล์ข้อมูล ไฟล์รูปภาพนะครับ โครงสร้างของหนังสือปกสารบัญจำนวนบทเนื้อหาและอื่นๆนั้น เราต้องวางโครงสร้างไว้อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ สื่อมัลติมีเดียต่างๆ ที่ต้องการแทรกในหนังสือ เช่น ภาพเคลื่อนไหว วิดีทัศน์ ภาพยนตร์ เป็นต้นนะครับ ก่อนอื่นนั้นเพื่อเป็นการสาธิตเราจะมาเตรียมแฟ้มรูปภาพนะครับ เพื่อเป็นการสาธิตนั้นเราไปที่ Document นะครับ แล้วก็ไปที่ Picture โดยการ Copy แฟ้ม Folder Sample Picture นะครับ เพื่อเป็นแฟ้มรูปภาพของเรานะครับ ไปวางไว้ที่ Desktop นะครับ เป็นการเตรียมรูปภาพตัวอย่างนะครับ จากนั้นเราจะมาเริ่มการสร้าง E-Book กันครับ การสร้าง E-Book เล่มใหม่โดยการสร้างจากโปรแกรม Flip Album หกจุดศูนย์ Pro นั้นนะครับ เราสามารถเริ่มต้นสร้าง E-Book เล่มใหม่ได้ สอง วิธีดังนี้ครับ วิธีที่หนึ่ง โดยเมื่อเปิดโปรแกรมจะปรากฏแถบเมนูบาร์นะครับ ส่วนด้านล่างนี้จะเป็น Toolbar ในการสร้าง E-Book มีขั้นตอนดังนี้ครับ เลือกที่แถบเมนูไฟล์ จากนั้นคลิกเลือกที่ New Book นะครับ รอสักครู่จะปรากฏหน้าที่มีสารบัญหรือว่า Content นะครับ พร้อมอีกหน้าหนึ่งคือ Index หรือว่าหน้าดัชนีนะครับ E-Book ที่เริ่มสร้างนั้นจะมีเพียงแค่สองหน้าเท่านั้นนะครับ คือหน้าแรกและก็หน้าสุดท้าย ต่อไปเราก็คลิกที่เรียกใช้โฟลเดอร์นะครับ โดยคลิกที่แถบเมนูโฟลเดอร์ จากนั้นเลือกที่ Open Folder นะครับ เราเลือกโฟลเดอร์ที่เราได้เตรียมพับเอาไว้นะครับ เมื่อสักครู่นั้นเราเตรียมไว้ที่ Desktop นะครับ แล้วก็ชื่อ Sample Picture นะครับ เมื่อเราเลือกมาได้แล้วนะครับ จะปรากฏ Select Template Dialog ขึ้นมานะครับ เพื่อให้เลือกลักษณะการจัดวางรูปภาพในแต่ละหน้านะครับ ถ้าต้องการจัดวาง หนึ่ง ภาพต่อ หนึ่ง หน้านะครับ ก็คลิกที่ หนึ่ง Image นะครับ ถ้าต้องการ สอง ภาพต่อ หนึ่ง หน้าก็หนึ่งคูณสอง Image สาม ภาพก็หนึ่งคูณสาม Image เป็นต้นนะครับ สมมุติว่าในที่นี้นะครับ เราจะเลือก หนึ่ง หน้าต่อ หนึ่ง รูปภาพนะครับ ก็คลิกที่ หนึ่ง Image นะครับ จากนั้นก็คลิกที่โอเคนะครับ ก็จะได้หนังสือที่มีจำนวนหน้าเท่ากับจำนวนภาพที่เตรียมไว้ โดยหน้าแรกนั้นนะครับ จะเป็นหน้าตัวอย่างของรูปภาพทั้งหมด ซึ่งเรียกหน้านี้ว่า Overview นะครับ ซึ่งเป็นหน้าสรุปรวมเนื้อหาทั้งหมดในหนังสือ มีลักษณะเป็นภาพขนาดเล็ก หรือว่า Thumbnail นั่นเองนะครับ ให้เราคลิกเมาส์นะครับที่หน้าหนังสือด้านขวา หนังสือก็จะถูกเปิดไปหน้าถัดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าคลิกฝั่งด้านซ้ายก็จะเปิดกลับมานะครับ นี่คือวิธีแรกในการสร้างหนังสือนะครับ ต่อไปวิธีที่สองนะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรม Flip Album หกจุดศูนย์ Pro ขึ้นมานะครับ เป็นการสร้างหนังสือ E-Book ที่เร็วที่สุดนะครับ จะต้องเตรียมภาพที่ต้องการสร้างทั้งหมดนั้นมาจัดเก็บไว้ในโฟลเดอร์เดียวกันนะครับ และให้เริ่มต้นการสร้างโดยการใช้ Quick Start ซึ่งเมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ครั้งแรกจะปรากฏภาพ Quick Start ดังนี้นะครับ แต่หากไม่มีนะครับ เราสามารถคลิกได้ที่แถบเมนู Quick Start เช่นกันนะครับ หรือคลิกได้ที่ไฟล์แล้ว Start Wizard นะครับ ก็ได้เช่นกันนะครับ เราจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เปิด Flip Album Pro ขึ้นมานะครับ ก็จะปรากฏ Quick Start ขึ้นมาครับ ต่อไปเราจะคลิกเลือกที่ Open Folder นะครับ จากนั้นเลือกโฟลเดอร์ที่ได้เตรียมภาพเอาไว้นะครับ เมื่อสักครู่นั้นเราเตรียมภาพเอาไว้ที่ Sample Picture นะครับ จากนั้นคลิกที่ Page Layout นะครับ เพื่อเลือกรูปแบบของ E-Book นะครับ จะมี สอง รูปแบบก็คือ Single Image per Page นะครับ เป็นการนำเสนอภาพแยกเป็น สอง หน้านะครับ ก็คือ หนึ่ง ภาพต่อ หนึ่ง หน้านะครับ และเลือกที่ Center Full Page นะครับ ซึ่งเป็นการรวม สอง หน้าต่อ หนึ่ง ภาพเดียวกันนะครับ เมื่อคลิกเลือกรูปแบบใดแล้วนะครับ ก็จะปรากฏเป็นสีขาวฟุ้งรอบอยู่ที่ เราเลือกนะครับ สมมติว่าเราเลือกที่ Single Image per Page นะครับ เพื่อที่จะเลือกให้หนึ่งภาพต่อหนึ่งหน้านะครับ ก็จะมีวงสีขาวๆฟุ้งอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไปเราคลิกเลือกที่ธีมนะครับ เพื่อเลือกลักษณะของปก รูปเล่ม และก็พื้นหลังโดยอัตโนมัตินะครับ ชอบแบบไหนก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบนะครับ ในที่นี้เราเลือกที่ Baby Alive พอเสร็จแล้วจากนั้นนะครับ คลิกที่ปุ่ม Finish นะครับ โปรแกรมจะนำภาพทุกภาพในโฟลเดอร์ที่เลือกมานะครับ สร้างเป็น E-Book โดยอัตโนมัตินะครับ ง่ายมากนะครับสำหรับการสร้าง E-Book นะครับสำหรับในเรื่องต่อไปนั้นจะเป็นการเพิ่มหน้าหนังสือนะครับสำหรับในตอนนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ